เอ้ย รายการรักถิ่นรักไทย สไตล์วิเชียรบัวบาน ส่งเสียงขับขานโนไปทั่วไทย ในวาระดิถีปีใหม่นี้หนอ ให้คุณแม่คุณพ่อมีแต่พลานามัย ให้สุขภาพของท่านหนอแข็งแรงไปทั่ว ความทุกข์อย่าได้มัว ขอให้หายไป ปีกระต่ายทอง ขอให้พยองมีแต่เดช มีแต่ความร่ำรวย ขอให้ท่านถูกหวยกันหนอทุกราย ผมในฐานะผู้นำนักประชาธิปไตยนี้ มาจากสุพรรณบุรี จำหน้าเขาไว้ ครูนิพนธ์ รักรุ่ง หน่อจากสุพรรณ ครูนิพนธ์ รักรุ่งจากสุพรรณ ขอให้ทุกท่านสุขสันต์ตลอดไป เอชา เอชา ชา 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 น้อยแม่